โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปรางรถไฟ แล้วก็วันนี้มาแค่3คนเท่านั้น นั่นคือเคปบอสและน้องปายนั่นเอง ขอแนะนำตัวหน่อย
ชื่อปายมาจากช่องขวัญ CHV2 ค่ะ
ส่วนเคปบอสก็ จะแปะป้ายไว้ แปะผ้าไว้ ฝากด้วย งั้น ไปเริ่มเลยดีกว่า ฮิปปี
อย่าเกอย่าเก
้ แต่ว่าเคปบอสที่สุดนะบอกก่อน
อย่าเดี๋ยวติดเหลือง
ไม่ขนาดนั้นไม่ คนดีคนดี
ไม่ทำ ไม่ห้ามตอบผู้หญิง
ดูไม่ขนาดนั้น ไม่ใช่คนอย่างนั้น โอ้ ใช่ไหมนะใช่ไหมเคปบอส ไม่ตอบผู้หญิง
ซื้อไปคนละก้อนเดี๋ยวฉันซื้อ3ก้อนเอง
โอเค ซื้อถ่านแล้ว แล้วก็ เอาไปตกแต่งเอาอันนี้ ปุ๊บการรักษา
เอาถ่าน
ฮะ
มุดเข้าไปในใต้โต๊ะ
ฮะ มันอยู่ในใต้โต๊ะ มันร่วงหรือเปล่า
ใช่
แวก
เอาเขี่ย
เอ้าไปแล้ว อุตส่าห์ให้
เอาไปเขี่ย เอาไปเขี่ยถ่านออกมา
ไหนดูดิมันเขี่ยไงขออยากดู
แต่ละ
<laughs> เขี่ยแบบใหม่ เห็นดูหน่อย
อัจฉริยะ
มาเอาป้ายไปเอาป้าย แล้วก็จะออกเดินทางกัน
คอยจะสายเดียวนะคะ
ใส่เดียวเลยเหรอ
เดี๋ยว ใครเอาป้ายอีกอันนึงไปเผา
ฮะไม่มันมีสองเอ้ยมันมีสามใช่ไหมแต่ว่าอันนี้อยู่นี่อยู่ มันติดตั้งซ้ายและขวา
อี โอเค
เอาไปเลย เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่ครับ
เอา <laughs> แล้วจะนั่งทำไม ระวังตัวด้วยแคปบอสเรา กลัวว่ามันจะมันหลุดใส่
ระวังหล่นนะ ระวังระวังจะ ระวังหล่นนะจ๊ะเนจ๊ะ
และต่อไปนะครับก็เก็บของฟาร์มไปเรื่อยๆก็ค่ำพอดีนะครับผมได้ของดีอยู่
พวกเราจะบอมบ์สติงไฟไอนะคะ
อุ้ยค่ำแล้วอุ้ยค่ำแล้ว
หมาป่าดูได้จะมา
โอเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
ฟ้าผ่า
อุ้ยอันนี้ต้องระวัง ขึ้นมาแล้วใช่ไหมไป ยาวๆเลยอันเนี้ย
แคปบอสเข้า แคปบอสเข้ามาแคปบอสเข้ามา
เดี๋ยว
เดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
ไม่เดี๋ยวมันดีดไหมอ่ะ อ๋อโอเค หัวว่ามันจะดีด
ไม่ได้ ไม่ท้องฟ้าสีฟ้าขนาดเนี้ย
เอออันนั้นฟ้าผ่าได้
ได้
โอ้เลือด แต่ละคนเหลือน้อยแล้ว นิดหนึ่ง อุ้ยฟ้าผ่าโป้งพางโป้งพางเลยโป้งพาง
เย้
เอาแล้วออกทำไม
เดี๋ยวให้เราเจอ เดี๋ยว
<laughs> ยืนทำไมวะงง กระโดดทำไมเนี่ย เย้เกือบไปแล้ว
อีก 3,000 กิโล เจอหมู่บ้านค่ะ
ไม่ตายหรอก ถ้าเจอแบบเนี้ย
แต่พูดแล้ว เข้าใจ
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเรียบร้อยเลยตายแน่
เกม เราไม่ได้ซ่ามัน แบกบอส
อืม
อุ้ย
อืม เกิดอะไรขึ้น
อะไรเนี่ย เบา
เฮ้ยเจอบ้านแล้ว
เออ เกือบละ
อุ้ย เอ้ยอย่า
เกือบละ
อยู่นิ่งๆดีกว่าเชื่อเถอะเอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
นอนนอนนอน
อุ้ยไปสักไกลเลย ระวังฟ้าผ่าเลยละกันนะ ไม่รู้จะผ่าใส่หรือเปล่านี่สิอุ้ย อุ้ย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 มันจะผ่าใส่เราไหมเนี่ย หลบก่อน
เอ้ยอย่าเอาไปขาย เอาไปติดเถอะ
อะไรตายเหรอ
เดี๋ยวตุย
เฮ้ย
เดี๋ยวตุยตูดเลย
เฮ้ยนั่นโจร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 เจอโจรแล้วได้ขายตังค์สักที ทุกคนเชื่อไหมว่าม้าของผมมันบินได้ เอาไป
เดี๋ยวได้เลย
เอ้าอะไรวะ ม้าลอยได้
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวจะเชื่อม้าลอยได้
อะไรเนี่ย
นี่เจอมหัศจรรย์
ไหนโจร
ม้าลอยได้
ขอโจรหน่อยขอโจรหน่อย
Wow.
เดี๋ยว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 
ขอโจรหน่อยขอโจรหน่อย
เดี๋ยวเราให้ในนี้เราให้ในนี้ให้ตังค์ในนี้ มหัศจรรย์ม้าลอยได้เอาไปเลยรวย เอาไปก่อนไป แคปบอสเอามาเร็วมีตังค์35 บาท
ไอ้บอส
ไปเดี๋ยว อีกอันหนึ่งหายไปไหนแล้ว เฮ้ย35ปกติต้องเป็น70แต่มันหายไป
ใช่ ใช่ไง เรา70เนี่ยแหละโดนแย่ง
เรียบร้อยไม่เป็นไรค่อยหาโจรใหม่ก็ได้
ใช่ใช่
เอ้ยไปหาม้าก่อนดีกว่า
โอ้มีแผ่น เจอแผ่นสังกะสีขาย
ขายเหรอโอเคโอเคมีถ่านไหมในบ้านนี้
มีเรามี
ซื้อเลย
ไปไหนนั่นน่ะ
ไปเอามา ต้องการฆ่ามัน
ไม่เราต้องเอาการยูนิคอร์นด้วย
ไม่มี ไหนโอ้
ซื้อได้3 อัน
เหนียว โอเค ไป
ติดติดติด
ติดไว้เจ้ามา1 โมงแล้วนี่ว่า
หลบหน่อยนะคะ
เอาไปเลย
ช่วยเอาป้ายออกเอาป้ายออกให้หน่อยป้าย
มีใครเอาออกไหม
เอา
ตีดอกไม้ทำไม
เอาป้ายออก
นี่เนี่ยเอาออกให้
เอาป้ายออก
พอดีอยากตีม้าซะหน่อย ตายตายไปซะไอ้ม้า ไม่ต้องการแล้วม้า นี่ตายไปเลย ลากเผาไป
ไม่มีทางออก
นี่ลากเผาไป
เรียบร้อยไม่มีทางออก แป๊บนึงนะ
อ๋อ นี่
แล้วก็
เหลือไว้ตัวหนึ่งนะเพราะว่าเผื่อเดินทางไกล
เรามีฐาน5 อัน
โอ้โหเหลือเฟือเลย เดินได้ใช่ไหมเนี่ย โอเคเอา
เดินได้เดินได้ไปหนึ่งไปหนึ่งนะ
ไปละ
มีทางมีอีก
เราจะรอตรงนี้ หรือว่าค่อยออกเดินทางดีกว่าดูทรง กลัวว่าจะมืด
ใช่
อยู่ที่นี่ก่อนเพราะว่าเก็บศพซอมบี้ดีกว่า เอาแบบฟาร์มไปก่อนอ่ะ นี่เผาไปเลย ขอแบบฟาร์มไปก่อนนะครับ
จริง
แล้วก็ลูกปั้น
จริงเนี่ย
เอาไปขายก่อน
เอาไปขาย
แล้วใครตั้งตรงนี้เนี่ย แย่งซะเลย <laughs> แย่งซะก่อนละ โอ้ได้5 บาทเก่งจังเลย หาซื้ออะไรมั่งมีแต่ยาเนี่ย ยา2 อัน
แนะนำ
เผื่อ
ซื้อยาไว้แนะนำ
ยาดีที่สุด หรือว่าซื้อเพิ่มมันดีกว่าอันหนึ่ง ฉุกเฉินฉุกเฉิน
หรือเพื่อนตุย
ปึ๊บ โอเค3 อัน ที่เหลือก็ไปซื้อปืนเอา ถ้ามีโจร ใกล้จะมืดใกล้จะมืด ขอดูหลังหน่อยสิ ว่าจะมีบ้านหรือเปล่า
เราดูแล้ว ไม่มีแล้ว
โอเคอะ
เรา
เอ้ยเดี๋ยว
ดูแล้ว
เจอบ้านเฉยเลย
เราดูไปแล้ว
ดูไปแล้วเหรอ
ดูไปแล้ว
แล้วทำไมเราเจอเนี่ย ใช่ไหมซอมบี้ไหมเนี่ย โอ้ซอมบี้
นั่นแหละ เราเก็บไม่หมดมันตุยแล้ว
อ๋อแล้วก็ ไอ้ดูดสายไฟ
อันนั้นที่ล่อสายฟ้า
ไม่มีแล้วมั้งโอเคเผาดีกว่า มีแค่
ฉันรู้สึกว่ามันมีปัญหากับป้ายแล้วแหละ
มืดแล้วไม่ต้องออกเดินทางหรอก ชิวๆไปก่อน อันนี้ฝนตกไหมนี่
อันนี้สีฟ้าเปล่า
ฝนตก
ฟ้าผ่าอีกอะ
2 วันติดเลย อย่าพาใส่เราแล้วกัน นี่แน่
ป้องกันอย่างดี ป้องกันอย่างดีนะคะ
อุ้ยอุ้ยระวังด้วยแคปบอสระวังนะ มันจะพาใส่
ป้าไปกัน ไปกันไปกัน
ไปเลยเหรอ
ไปเลยช่วงฟ้าผ่าซอมบี้ไม่เกิด
งั้น ระวังตัวด้วยแล้วกันนะ
อุ้ยอุ้ย
เออ
ฟ้าผ่าต่อหน้าเลย
มานี่เถอะมานี่เถอะ อย่าไปยุ่งเลย งั้นก็ลุยโลด
เฮ้ย ไม่เห็นทางเลย
เอาเฮ้ย มองไม่เห็น แย่แล้วโอเคเห็นแล้ว
เอาป้ายออกอะ
<laughs>
เอาป้ายออกสองอันเลย
มันมองไม่เห็นเมื่อกี้
เมื่อกี้ฉันเอาป้ายไปติด
โอ้มิดเลยก็จะดู มองเห็น
ป้องกัน
อุ้ย
อย่างดี
อุ้ยฟ้าผ่าเลย เดี๋ยวก็เช้า
แต่มันไม่มากดหยุด กดแล้วหยุด ชาแล
โอเค แต่ว่าซอมบี้นี่อย่าไปยุ่งก่อนนะ
โอเคผมไม่อย่า
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เจอบ้านใช่ไหมเราเห็นแวบๆอยู่
เรานักกิจหนุนเดเอริติชาลีนะคะ
โอ้โห ฝั่งขวามีบ้านไหมดูให้หน่อยนะ
สตรอเบอรี่
เมื่อกี้เราเห็นแป๊บๆเนี่ยมันไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
เอ้ย
ฮะไปไหนแล้ว
ไม่ใช่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
โอเคโอเค
ไม่ได้ลน
โอเคโอเค เออ ระวังด้วยนะ 3,000ละ
วันนี้ต้องถึง 80,000
โอ้ย เจอสะพาน80,000นะ
ใช่แล้วก็ใช้มาบินได้ไป
รู้สึกเหนื่อยนะเนี่ย80,000
แป๊บเดียวก็เสร็จ
ตีไปก็ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> มั้ง
เดี๋ยวต้องมีม้าที่ขี่ได้สามตัวแล้วก็ม้าที่ตายแล้วสามตัว คนละตัวเลยจบ เดินทางต่อไปค่ะ อุ้ยว่ะ
ดวง เดินทางต่อเลยใช่ไหมโอเค
เดินทางต่อแป๊บนึงนะขอซื้อยาก่อน
ไปซื้อเถอะนะเดี๋ยวว่าต้องออกเดินทางต่อ
แนะนำ
5 นาทีผ่านไป
มีทางค่ะ
มาใส่เลย เจ้าเมด ใส่เมดในคาวบอย
โอเคแป๊บนึงนะ
เออได้ได้เออได้แล้วได้แล้ว
ยัง เดี๋ยวหายไปไหนอ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วมาไปเลยไปเลย
อุ้ย let's go เงี้ยเงี้ย ปูนปูน ต่อไปผมก็ออกเดินทางหาของหาฟาร์มไว้ก่อนเผื่อว่ามันจะจำเป็นมากเลยโอเคไปดูกัน
เอลี่แองเกตโนตลาตอนเล่นเลยแกและเกตโนตเอเวอรี่ชาลี
อุ้ยซอมบี้มันจะมาหาเราไหมเนี่ย ดูทรงแล้วนั่นน่ะ
ไม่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  มันอยู่ไกลมันไม่เห็น
เฮ้ยตาบอด
เออพิงในมี
ซอมบี้ตาบอด ตายซะ
เสร็จ
ขยะแล้วก็ซอมบี้หมดแล้วไปข้ามแล้ว มีม้าแต่ว่า
พี่
มันข้ามแล้ว
พี่พี่ พี่พี่พี่เจอฟาร์ม
ฮะ
เจอฟาร์ม
เจอฟาร์มเปล่า
อืม
แต่ว่าต้อง
มองไกลๆรู้เลย มองไกลๆรู้เลย
ไปละ
มองไกลๆรู้เลยจ้า
ไปแล้วนะ
ไปเลย
มือ อุ้ยเสียดายอ่ะ
เดินเจอไป เสียดายเจอฟาร์ม
แต่ค่ำพอดีอ่ะไม่เป็นไร ไปหาที่อื่นมันมี
แอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ฟ้าผ่าอันนี้วันฟ้าผ่า3 วันติดแล้วนะ
อุ้ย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 
โอ้ย
อุ้ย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 มันจะปาใส่ปลายไหมเนี่ย
เอ๊ะ แคทบอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแคทบอลที่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างใน
โอเคโอเค
อู้โจรมาอีกแล้ว
โดนโดน
เอง
ไม่โดนยิงสักนัด
มาทำไมสะ ตอนฟ้าผ่าวะ
ไม่โดน ไม่โดนสักนัด
โคตรเจ๋งรอดได้ไงเนี่ย <laughs> ไปกันต่อ
ไหวพริบค่ะ
ตอนนี้ใกล้30,000แล้วก็น่าจะเจอบ้านแล้วแหละ เจอบ้านเสร็จ
เดี๋ยวทำไมอยู่ดีๆได้36,000
ทำไมอ่ะ มันเร็วใช่ไหม
มันเร็วงงเลย
เออดีแล้วมันเร็วมันก็ดีแล้ว
ดีนะไม่ตาย
ถ้าตายก็ต้อง20,000 อ่ะโอ้เสียดาย20,000นั้น
ถึงละ
โอเคถึงแล้วโอ้ยบัง
ไม่มีตังค์
มาอยู่นี่ไปก่อนอยู่นี่ไปก่อน เอ้ยลืมไปฟ้าผ่าอยู่เลย
ไม่มีตังค์อะ
งั้นเฝ้าอยู่ในรางรถไฟก่อนแล้วกัน เพราะว่า ฝนตก
ฝนตกแดดออกแล้วก็เจาะเข้าหลัง
ระวังผ่าใส่นะโป้ง <laughs> โป้งไหม โอ้ไม่โป้ง
เช้าพอดี
สว่าง
เช้าพอดี
สว่างจ้าเลยไม่โป้งแล้ว
อ่ะขึ้นมาจ้ะแล้วเดินทางต่อนะคะ
เดี๋ยวดูข้างนอกแป๊บนึง
ขอตรวจสอบเชื้อเพลิงหน่อยนะคะ
ไม่มีโอเคออกเดินทางได้ ปืนก็ยังไม่ได้เลย ขายยังไงดีเนี่ย มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นแต่ว่ามันเลยอ่ะโทษที
อ้าว
โอ้ซอมบี้มาเพียบเลยอยู่อย่างนั้นไป โอเคมีซอมบี้ตัวหนึ่ง
นั่นนะ อัน
อึบ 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 เอ้ย
ช่วยด้วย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 
มามันมาเหรอ
มาแค่สองตัว มากับไอตัวรหัส
โอ้โห
อุ้ยซอมบี้
เอ้าโอเค
รหัสอะไรเนาะ
รหัสลับ110
อะไร56515 56515
อ๋อตรงนั้นเหรอ
ใช่
โอ้ย
56515
จะไปดีไหมน่ะเพราะว่า ไม่มีปืน
เดี๋ยวเราสายเดียวเอง
อย่าไปเถอะ
เออเอาอันนี้ไปฝากไอ้นี่ให้หน่อย
ฝากมาฝากที่เราเถอะเผื่อ
ฝากหน่อย
เพื่อเกียรติยศ
แบบ เพื่อตุย อยู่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 
อุ้ยแกบอสช่วยหน่อย
อยู่
เออดีมาก
วิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกิน
นั่นแหละใส่เดียวไม่ได้ด้วยประเด็น โอเคตายหมดแล้วที่เหลือนี่ก็อยู่ในบ้านเพอะเอาง่ายๆงั้นเรา
56515
แคปบอสไปช่วยไปก่อนไหมเผื่อ เดี๋ยวเราอยู่รางเอง
เออกระสุนมีไหม ของดีไหมของดี กระสุนมีไหม เยอะเยอะไหมเนี่ยอีเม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 
อืม <laughs> ชอบเสียงอะอีเมอีเมอีเม โอ้โห
อุ้ย
อลังการจริง
อุ้ยซอมบี้ ซอมบี้แย่มากซอมบี้แย่มาก
ๆเฮ้ย4 โมงแล้ว ตายแล้วเหรอ
เออ
เอาเวน งั้นเราจะขี่ม้าไปรอแป๊บ อีกลับกลับ
ซอมบี้แย่มาก อะไรเลย
เอ้ยอีม้า
อ๋อ ปืนเหลือสี่นัด
ขี่ม้าไปอีกลับกลับอีกลับเกิบ
my god
อีกลับเกิบ
เออพี่วาพี่วาพี่วาเอาของคืนหน่อยของคืน
เงียบ
ของคืนของคืน แค่นั้นเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเก็บหาเก็บไว้ได้
<laughs> เออไอตัวนี้มาจากไหนวะ มันซอมบี้ไหมเนี่ย ไปกันต่อบาว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย อันตราย สำหรับเราอะนะ
ไม่รอเลยค่ะ
มาเร็ว รออยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารหัสไปทำไมอะ
<laughs> เอามาเป็นเชื้อเพลิง <laughs> เพราะว่า ยังไงซะก็ไม่มีปืนสู้ไม่ไหวหรอก โอเค
ต้องใช้สไนแล้วค่ะ
โอ้ไปนั่งทำไมวะ
เอา
เอ้าแคปบอสเอาไปไหน อ๋อเอาไปติดโอเคโอเคความคิดดีมากแล้วก็มานั่งซะเพราะว่ามันจะค่ำแล้ว
ผมเป็นโรคเอวเคล็ด ครอบครัวของผมเป็นโรคเอวเคล็ด
เราเป็นโรคขาสั้นอะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ไปไป
โอเค ชุกชักปุ้นปุ้น
ไปกัน
ดูซิค่ำแล้วเนี่ยโอ้โหค่ำแล้วเอาแคปบอสไปไหน
ไอ้บอลอยู่ด้านหลัง
ระวังนะ
เจอฟาร์มอีกแล้วอ่ะ
ทำไมต้องเจอตอนฟาร์มตลอดเลยวะ เอ้ย เฮ้ย30,000 แล้วเหลือใกล้จะ40,000แล้วนะ
สีเลือด พระจันทร์สีเลือด
โอ้โหเอาดีดิเอาดีโอ้ยแย่แล้ว แวมไพร์มาแบบเนี้ย
กี่กิโล
อีก6,000 ตายแน่ๆ
My god
แต่ไม่เป็นไรรางมันเดินไปเรื่อยๆ
เจอ
แต่ว่ามันแวมไพร์มันจะมาต่อหน้าเนี่ยสิ มันจะวาร์ปมา หน้ารถไฟเลย
ทำไมเวลาเจอฟาร์มชอบมืดตลอดเลยอ่ะ
โชคมันไม่ดี <laughs> โชคร้ายดี เราจะพูดว่าโชคร้ายไม่ดี
ลอยท้องฟ้า
เฮ้ยตอนนี้4,000แล้ว แป๊บเดียว เดี๋ยวไปฟาร์มแวมไพร์กัน
อีก6,000
อุ้ย อุ้ยต่อหน้าเลย
เลยไป
อุ้ย เก็บเลย เก็บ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  อ้าว
เฮ้ยมันขายได้
อ้าว
มันขายได้ให้
มันเผาไปแล้ว
มันขายได้
<laughs> มันเผาเอง เรียบร้อย เราจะเก็บไว้ มันเผาใส่ เอ้ย แคบอสแคบอส เอาเลย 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 โอเค เอามันเผาใส่อีกแล้ว
ผมไม่รู้ผมไม่ได้อยู่ใส่มาเขา
แต่ระวังด้วยนะ เพราะว่ามันมาโผล่เมื่อกี้เลย นั่นแหละ พูดถึงก็มาเลย มันชอบมาเกใส่เรา
เมื่อกี้เจอปราสาท
โอเค
เอาใครตีมา
คนนี้
เย้ แวมไพร์ขอเอามาทำเงินก่อนนะ
อ๋อแล้ว อ๋อเราตีมา อ๋อเราตีมาเองขอโทษ
เอา ฆ่าสัตว์เหรอ ปิดศีลห้าแล้วเนี่ย
ฆ่าสัตว์ ไม่ได้ฆ่าสัตว์
<laughs> ปิดศีลห้า
ป้องกันไว้ก่อน
แค่บอกเขาว่าไม่ได้ตั้งใจ
ป้อง
เออเรา
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็ฆ่าสัตว์นี่นาเราลืมไป เราผิดศีลห้าเองแหละ <laughs> ใคร
ไป
ไปขายขายขายได้15 บาท ซื้อปืนซื้อปืน ไปตะลุยปราสาท หรือว่าไม่หรือว่าค่อยก่อนดีกว่า ในแวมไพร์อยู่ไหนวะ หมดแล้วเหรอ
ชุดเมด ชุดเมดเด่นมากค่ะ
โอ้เห็นแล้วเด่นเลย ไหนแวมไพร์มีอีกไหมอ่ะ ไหนดูข้างนอกก่อนแป๊บนึง
ผมเจอศพแวมไพร์ด้วย
อุ้ย
My God
จริงเหรอ อยู่ไหน
อยู่บนรถไฟ
โอ้มันตายอยู่ในนั้น ไหน อ๋อ มันตายหน้าเราเลย <laughs> เก็บหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องการปืนมากเลย หมดแล้วมั้ง แล้วก็ออกเดินทางต่อ
ส่งก่อน
โอเค55 บาท
กระสุนขาดแคลน
ไหนดูข้างนอกอีกทีนึงเผื่อว่ามันจะมี โอ้โหเจอปราสาทตรงนั้น
เอาเลยไหมมีปืน
โอ้ย เอาจริงเหรอ เจอปราสาทเลยนะ
มี J12
แต่ว่ามันไกลนะบอกก่อนปราสาทน่ะ
มี J12 โอเคไป
ไปเถอะเราว่า เพราะว่าปราสาทตรงนั้นไกลมาก ไหนดูสิ มีบ้านไหม
ไปเจอบ้านไปบ้านเจอบ้าน
ไหน อ๋อ อยู่นี่ไง เราไม่เห็น
สายเดียวสายเดียวสายเดียวเลยแล้วกัน
มาไอ โอ้ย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  นัดเดียวพอ บอกแล้ว บอกแล้วเรานัดเดียวพอ เอาเฮ้ยอ๋อเราลืมขายอันนี้แย่ละ
ขายอะไร
เอานี่ไง เราโชว์อยู่เนี่ยลูกปั้นหิน ไปใส่เดียวเลย <laughs> เก็บบอสไปด้วยเหรอโอเค
แม็กจะท้าทุกสิ่งทุกอย่าง
งั้นเราจะไปด้วย
ที่ขวางหน้า
ถึงแล้ว แต่
โยโย่
นี่แน่ บอกแล้วเราถึงก่อน
ไม่
นี่ <laughs>
โดนแย่ง
โดนแย่งแต่ว่าเอาของมาได้เอาของมาได้
เสียดายเชือกโดน
โชคอย่างดี
เสียดายเชือกโดน nerf
<laughs> ยิ่งอัปเดตมันยิ่ง nerf
เสียดายเลยเชือก เสียดายอะเชือกโดน nerf
ยิ่งอัปเดตมันยิ่ง nerf อยู่แล้วแหละ ไม่แปลก โอเค มีอะไรน่าเผาอีกมั้งวะ
ไปเกิด ไม่มีแล้ว
เอ้า ไปกับ เผาซะแล้ว ไปต่อ
ใจเดียวเลยค่ะอีหนู
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเราเฝ้า เพราะว่า
จะเอาอาวุธเอาไว้ ไปก่อนได้
7 โมงแล้วตอนนี้เพราะว่ารอก่อน ไปเลย เร็วๆตะบัดนาว
อุ้ยแม่อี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 อี อี เอ๊ะดีมา
โอ้ย ต้องไปช่วยแล้ว
มา
กำลังช่วยลองช่วย
มา
นี่แน่ ไป
หน
แต่ว่าค่ำพอดีโอ้โห
ูมีที่ปฐมพยาบาล หนูมีที่ปฐมพยาบาล
แดงไหม
ไม่
เออ รอดไป
คืนธรรมดาคืนธรรมดา
รอดไปที ว่าแล้วนี้ว่าเรา ต้องอยู่รางก่อน ไปแล้วไปแล้วไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเฝ้าไว้
เร็ว
โอเค หมาป่ามาหมาป่ามาไหม เรากลัวหมาป่าไปแล้ว เอาอะไรมา
แป๊บหายนี่ก่อน หาปืนไม่เจอ
อุ้ย ซอมบี้มา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเข้ามาในนี้
เฮ้ย
เก็บบอสเข้ามาในนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เข้ามาในนี้ เข้ามาในนี้ก่อน โอ้โหมา มันมาทั้งบุญเลย เอาไงดีวะ ขอชุบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปลายค่อยชุบแล้วกันนะแป๊บนึง
อยู่ในน้ำก่อนอยู่ในน้ำไปก่อน อย่าออกมาอย่าออกมา
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอุ๊ยแย่แล้ว
โอ้ย ชีวิต อยู่ในน้ำไปก่อน
เดี๋ยวก็จะตายละ เรียบร้อย ตาย
เรานอนอืดแล้วมั้งเนี่ย
มียาไหม
เออ
เรียบร้อยฮะตาย
ตายหมดเลย
<laughs> ไม่เหลือ
ตายต้องจับ
จบ
เสียก่อน
จบละ
ไม่นะ โอเค จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกัน <laughs> ก็ EP 2แล้วกันนะ งั้นบ๊ายบาย
โอเคไปดู EP 2เลยค่ะ